แล้วไฟเสียทำหรือยัง เอาก็เอาตังไปแล้วก็ไปซื้อหลอดไป
เนี่ยก็เล่าให้พี่เขาฟัง ยังไง
ก็ให้มาตั้งเยอะแยะแล้วก็กินยานี่มันก็หายไป
ฟังเขาเอง
มันหายแต่ว่าหมายถึงอาการจริงๆมันก็ยังอยู่ที่มันเป็นเนื้องอกไปกลับไงหนูก็พอดีเจอน้องจรัญเขาอยู่ข้างนอกแต่หนูจรัญมีคนเขาไม่สบายว่าถ้าเกิดร้องเรียนอะไรตรงไหนได้มาบอกเอ้าพี่เดี๋ยวถ่ายเลยเดี๋ยวชวนน้องให้น้องมาถ่าย
ค่ะค่ะ เวลานี้แกปวดอย่างเดียวจะแล้วพอดีลูกมาเป็นอีก
น้องเขาก็มาเลย คือถ้าน้องก็ต้องไปพร้อมกัน
ขึ้นมาก่อนจ้ะ
นะรักษาก็รักษาทั้งคู่
ทีนี้ว่า
นี่มันยังไง เพราะผู้หญิงมีความอดทนมากกว่าจริงๆหนูเข้าใจนะหนูเข้าใจ
ค่ะ ต้อง อย่าให้เป็นไรจ้ะ ก็ยกได้เบาๆ ผ้าที่ซักไม่ไหวไปจ้างแค่ซักตากแห้งแค่นั้นขอความช่วยเหลือให้แก ไปรักษาอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีหน่วยงานเข้ามาช่วยไหมครับ
มีค่ะมีก็มีบริจาคนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะบริจาคเงิน ไม่ได้มากอ่ะ
ครับแล้วตอนนี้ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลไหนครับ
ก็ไม่ได้รักษา
ไม่ได้รักษาเพราะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเงินใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเขาจะให้ไปชลบุรีทางโรงพยาบาลเขาจะให้ไปชลบุรีอย่างเดียว
ทางโรงพยาบาลของที่จังหวัดจันทบุรี
จ้ะ
จะให้ไปที่ชลบุรีแต่ติด
จ้ะ แต่ ติดที่ว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายแล้ว มันไม่แข็งแรงเราไปกลัวเดี๋ยวจะเป็นอะไรขึ้นมามันก็ลำบาก
ฉันก็ได้ยิน
เพราะเขาไม่มีแรงเลยกินอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ ครับอาการเริ่มแรกที่ก่อนที่จะมาเป็นไอตัวเนื้อร้ายเนี่ยฮะ
แกรู้สึกเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอเหมือนเป็นสังขมร้อนในอะไรเงี้ยแกก็กินยา หลายเดือน หลายเดือนนะแกก็ไม่หายแม่เป็นยังไงทำไมไม่หายสักทีอะไรแกก็ว่าไงก็เลยรำคาญแล้วก็เลยพาแกไปโรงพยาบาล แล้วหมอเขาก็เลยเช็ค แต่ตอนนั้นมันยังไม่บวมนะไม่บวมเป็นอย่างนี้ มันยังบวมมีนิดเดียวเองที่บวมมานิดเดียวเองเป็นติ่งติ่งนิดเดียวเองเป็นเหมือนเราเป็นฝีเป็นอะไรเงี้ยน่ะ ไอ้ทีนี้มันก็ เลยละพอรู้ผลว่าเป็นหมอบอกแกเป็นมะเร็งที่คอ ที่คอหอยแกนะแล้วนี้ไอ้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยต่อมไทรอยด์อะไรทั้งเนี้ยมันลามหมดมันจะกินหมดเลยเขาบอกมันจะกินหมดเลยมันก็เลยบวมใหญ่บวมน่ากลัวเลย บวมจนเนื้อแตกเนี่ยเขาก็โมโหเอาเราพูดก็ไม่รู้เรื่องก็ว่าพูดไม่รู้เรื่อง ก็เราก็ฟังไปรู้เรื่อง
อาจจะช่วยอะไร
ปวด
ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนี่
ก็หลายตังค์เหมือนกันอย่างน้อยก็ต้องหาค่าเช่าบ้าน ค่ากินค่าอะไรเงี้ย ค่าซื้อหุ้ยก็ตก4-5
ครับ
พันเหมือนกันนะ
ที่โรงพยาบาลเนี่ยของจังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะ
ไปรักษาเนี่ย
ค่ะ
ให้ยาอะไรมาทานฮะ
ยาแก้ปวดแก้อักเสบแก้อะไรแค่นั้นน่ะที่เขาให้มา
แล้วเขาตรวจไหมครับว่าตรงนี้คือ เนื้อร้ายฮะมะเร็ง
เขาตรวจ
เขาบอกคุณแม่ไหมครับ
เขายังไม่บอกตอนนั้นยังไม่พบไงเพราะมันยังไม่บวมถึงขนาดนี้ มันแค่บวมนิดๆเอง
อืม เอาเศษเนื้อไปตรวจ
เขาเอาเศษเนื้อในคอ เขาฉีดพ่นยาชาแล้วก็คีบเนื้อในคอ ให้เราอ้าปากแล้วขีบเนื้อในคอไปแผนกหูคอจมูกอ่ะ
อืม ครับ ตอนนี้คุณแม่ก็เป็นมะเร็งปากมดลูกอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ระยะที่ไหนคะระยะ
3ค่ะ
ระยะที่3
มีอาการเจ็บมั่งนิดๆหน่อยๆแต่พอกินยาแล้วก็เขาเพื่อนบ้านนะคะเอายามาให้กินยาแผนโบราณอะไรเงี้ยยาไทยอะไรเงี้ย ปวดเลย
นี่ไงที่
บวมมาก เอายาอักเสบ
คุณแม่หาเงินมาจากไหนครับ
จากทำงานเซเว่นทำความสะอาดเซเว่นตอนเช้า
เป็นแม่บ้านทำความสะอาดเซเว่นตอนเช้า
จ้า ตอนเช้าแป๊บ
ได้วันละเท่าไหร่ครับ
เขาก็ให้เดือน 3,000
เดือนละ3,000
จ้ะ
แล้ว
ทำช่วงเดียว
มีรายได้อย่างอื่นอีกไหมครับรายได้เสริม
ก็มีแบบไปช่วยเขาขายขนมที่จตุจักรอะที่โรบินสัน
ครับ
ก็ได้มั่งวันละ200เนี่ย
วันละ200
ได้มั่งบางทีบางวันเขาก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้ทำ เหมือนบางวันไปแล้วเขาไม่ได้ขายก็ไม่ได้ตังค์
ครับ
ไปเปิดดู
เราก็ไม่รู้เราที่เรา
มองไม่เห็นเลยอะไร
เขาจะไม่เปิดอะไรทั้งนั้นเขาจะอยู่อย่างหมดไม่ให้แสงเข้า
เออใช่ อ๋อ
หน้าต่างนี่ยังปิดเลยพอบอกแม่ไปทำงานแม่ปิดหน้าต่างอันนี้จริงที่ปวดมากๆโอ้ยทนไม่ไหวแม่เอาเก่งไปขี้ไม่ได้ช่วยแล้วเนาะมันเป็นเยอะแล้วจิ๋วโอ้ ยาใจทีแล้วเขาใกล้กลับมายาเยอะเขาก็ไม่ให้เขาจะให้เราไปชลบุรีอย่างเดียวบอกเราไม่มีทางนี้เราไม่มีช่วยทางนี้เขาก็ไม่ฟังเรียกเรียกแล้วเขา จะให้แม่ทำไงจะให้แม่ทำไง กินทองที่ยังไม่หายเอากินไปอีกกินมาเถอะ เพื่อให้มันจะหยุด แล้วก็ว่างี้ไหม อย่าปล่อยให้มันหายหยุดแล้วก็มันปวดเงี้ยมันก็พอลามันแรงเข้ามันก็ นั่น ลำบาก
ใหญ่ทำไม่ได้เนาะ ไปนะ
จ้าขอบคุณค่ะ กลัวแบบว่าแกจะไม่หายแล้วมันจะ ไง บอกไม่ถูกอะ
ก็เดี๋ยวลองดูนะ
อ่าค่ะ
วอนให้สื่อมวลชนเขาช่วย
ค่ะ